ครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนะครับ ที่นะครับแถวคลองพนนะครับ เป็นร้านกาแฟที่สวยนะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากนะครับ อันนี้ผมนั่งอยู่ในรถนะครับถ่ายจากด้านหน้าเดี๋ยวผมออกไป ถ่ายตรงด้านหน้านะครับให้ดูกันนะครับบรรยากาศสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ นะครับร้านร้านกาแฟสวยนะครับ นะครับบรรยากาศน่านั่งนะครับ มีด้านในให้นั่งนะครับเป็นร้านกาแฟนะครับ สวยมากนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับนี่นะครับ นะครับ ให้ดูนะครับนี่นอกๆร้านนะครับ จัดบรรยากาศสวยนะครับ บรรยากาศสวยจริงๆนะครับใครที่แวะมาผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนก็ได้นะครับ บรรยากาศดีอยู่นะครับ มีที่นั่งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับ อันนี้ส่วน ใกล้ๆร้านนะครับเป็นบริเวณที่จัดนะครับโอเคเลยนะครับ นะครับ ก็สวยนะครับสวยนะครับสวยมากเลยจริงๆนะครับ นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับแวะเข้ามานะครับ อุดหนุนได้นะครับอุดหนุนได้นะครับ ที่ร้านกาแฟนะครับ ดับเบิลยู นะครับ ดับเบิลยู คาเฟ่นะครับ